โทษนะคะ
ครับ โอ้ เอ็นไก่ หอมมากอะมึง อ่ะจัดอาหารให้ โอ้อาหารเร็วมากเลยครับ
นี่ค่ะ
ต้มยำ ขอบคุณครับ ไม่กินแน่นะ
กูบอกไม่หิวไง
ต้มยำโคตรแซ่บอ่ะ แหนม อืมแหนมเนี่ยเปรี้ยวกำลังดี ไม่กินจริงเหรอวะ
ไม่
ไม่ นี่เลยปลาหมึกลวก กับน้ำจิ้มแซ่บๆอืม น้ำจิ้มโคตรดี ไม่กินแน่นะ
ไม่ไหวแล้วโว้ย
โอ้ย เอ้ยของกู ไงเดี๋ยวบอกไม่หิวไง
กูไม่ได้หิว กูให้น้องสาวกูได้รับสารอาหารเลย
หรอ
เออ
ไอ้วิน เป็นไร เฮ้ย ไอ้วิน
ทำไมวะ
ทำไมอะไร ไอ้วิน ไปโรงพยาบาลไหม
เชี่ยแย่แล้วว่ะ
เป็นอะไร ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูด มองหน้ากูนี่เป็นอะไร
กู
กูอะไรวินมองหน้ากู
กู
กูอะไร
กูอิ่ม
มึงแม่ง
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ